เจอกันอีกแล้วครับทุกคนมาเจอกันกับทางร้านของเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองนะฮะร้านนี้จะขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับผม มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือสองตัวนี้จะเป็นสีบลูยีนเข้มๆ made in ตุรกีขนาดตามป้าย W36 L34 ขนาดวัดจริง L 36 ยาวทั้งตัว 46 ปลายขา 8.5 ราคา 1,250 บาท จะเป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัว จากทางร้านของเรา ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติม ดูภาพนิ่งเพิ่มเติมต่างๆ ได้เลยกับทางแอดมินของเรานะฮะกับทางแอดมินแนนของเรานะฮะที่เบอร์โทร 0961519525 ยินดีให้บริการนะครับผมกางเกงตัวนี้นะครับ สีบลูยีนนะฮะเข้มๆอีกหนึ่งตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นป้ายเรดแท็บหรือว่าป้ายหนังนะฮะตัวนี้จะเป็นป้ายหนังนะครับพิเศษหน่อยเป็นป้ายหนังนะครับกางเกงตัวนี้ งานปลายขาก็เป็นงานปลายขาเดิมติดต่อ 0961519525 นะครับผมยินดีให้บริการครับ งานปลายขานะฮะจะเป็นงานปลายขาเย็บแบบลูกโซ่ จะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมเย็บมาจากโรงงานผู้ผลิต ตรงปลายขาตรงนี้จะมีรอยเหยียบส้นมานะฮะตำหนิตามภาพเลยนะทุกคนนะ ตำหนิตามภาพข้างนี้ก็เช่นกันนะฮะ ข้างนี้ก็จะมีรอยเหยียบส้นมาจะมีรอยฉีกอยู่ตรงนี้นะฮะฉีกขาดอยู่ตรงนี้นะครับตำหนิตามภาพถ้าท่านไหนไม่ซีเรียสนะครับก็ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร 0961519525 ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางแอดมินเรา สามารถให้แอดมินเราถ่ายรูปภาพนิ่งนะฮะให้ดูอีกครั้งนึงก็ได้นะฮะเป็นงานปลายขาเดิมๆเย็บแบบลูกโซ่นะฮะถ้าเป็นการเย็บแบบลูกโซ่เนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้เลยว่าเป็นของแท้มาจากโรงงานผู้ผลิตอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าการเย็บแบบลูกโซ่เนี่ยจะต้องใช้เครื่องจักรที่ ราคาค่อนข้างจะสูงโดยเฉพาะนะครับ ต้องเป็นจากเฉพาะเย็บแบบลูกโซ่ได้เท่านั้นนะโดยส่วนใหญ่แล้วจะออกมาจากอุตสาหกรรมเท่านั้นนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วจะออกมาจากโรงงาน ผู้ผลิตอุตสาหกรรมเท่านั้นนะฮะกางเกงตัวนี้จะเป็นป้ายหนังแท้นะครับ ป้ายหนังแท้ W36 L34 W36 L34 ขนาดวัดจริงก็ L36 ตรงกันกับป้ายที่ป้ายหนังตรงนี้นะครับ W36 W คือ L นะทุกคนนะ อันนี้อาจจะมีบางคนนะครับ เคยมีบางคนถามเข้ามาว่า W นี่คืออะไร L คืออะไรนะครับ ก็จะเป็นตัวย่อของ L และความยาวของกางเกง ตัว L นี้จะวัดเคลียร์ด้านในแบบนี้นะทุกคนนะ ตัว L จะเคลียร์ด้านในวัดจากตรงเป้า ระหว่างเป้านี้ลงมาหาริมด้านในแบบนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมพลิกด้านหน้าให้ดูเลยดีกว่า จะได้ชัดเจนนะฮะเรื่องเคลียร์นะฮะสีบลูยีนเข้มๆนะฮะตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะฮะจากทางร้านของเรานะครับ เมื่อกี้นี้ตัว L ใช่ไหมตัว L เนี่ยโดยประมาณการนะครับ ก็โดยประมาณก็จะมี รอยเส้นด้ายที่เย็บอยู่ตรงบริเวณนี้นะตรงเป้าตรงนี้เห็นไหมครับ เราสามารถเช็คจากระยะเส้นด้ายตรงนี้มาถึงปลายขาตรงนี้ ก็จะใกล้เคียงกับตัว L นั่นเองนะครับ ผมสามารถเช็คจากตรงนี้ได้เลยก็คือ L ก็คือวัดเคลียร์ในจากเป้าถึงปลายขาด้านในนั่นเองนะครับ แต่ถ้าวัดยาวทั้งตัวเราก็จะวัดจากริมนอกอย่างนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับกางเกงตัวนี้นะครับ สีบลูยีนเข้มๆนะฮะลูกค้าทุกคน จะเข็บขึ้นเป็นรอย รอยรางนะฮะจะเห็นสองข้างฮะกำลังสวยเลยนะครับตะเข็บริมโพ้งนะฮะ กางเกงตัวนี้จะเป็นตะเข็บริมโพ้งแบบ สีน้ำเงินนะฮะจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆเลยนะทุกคนเนี่ยเป็นตะเข็บริมโพ้งสีน้ำเงินเข้มๆเลยนะฮะ ปลายขาตัวนี้จะมีรอยเหยียบส้นมาจะมีรอยฉีกอยู่บ้างนะครับก็ถ้าใครซื้อไปแล้วก็สามารถ อาจจะเย็บยกเอาปลายขาเดิมเนี่ยนะยกเอาปลายขาเดิมตรงที่เป็นลูกโซ่นี้ขึ้นมาเย็บต่อก็ได้นะครับท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 0961519525 ยินดีให้บริการขอบคุณครับ